พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่ สิบเอ็ด มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณเชลเลซีวู แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง รู้จักพระเจ้า อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อ เจ็ด ถึง สิบสอง และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อ เจ็ด จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน คุณเชลเลซีวูเป็นพยานว่า
กว่า สามสิบ ปีที่แล้ว ดิฉันมีประสบการณ์วัยหมดประจำเดือนช่วงต้น ดิฉันเป็นคุณแม่และทำงานเต็มเวลาที่ธนาคาร ในขณะที่สามีเพิ่งเปลี่ยนเส้นทางอาชีพของเขา ด้วยความกลัวว่ามะเร็งเต้านมจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ดิฉันไม่ได้รักษาด้วยวิธีฮอร์โมนบำบัด จึงทำให้ดิฉันทุกข์ทรมานใจอย่างยิ่ง เมื่อดิฉันหันไปขอคำแนะนำจากพี่สาว เธอแนะนำให้ดิฉันอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า ดิฉันลังเลใจ ทำไมพระเจ้าต้องฟังคำอธิษฐานของดิฉัน ดิฉันไม่ได้ไปที่คริสตจักรด้วยซ้ำไป แต่เธอยังคงสนับสนุนให้ดิฉันอธิษฐานด้วยสุดใจ โดยไม่ต้องกังวลว่าพระเจ้าจะทรงทำอะไรกับเรื่องนี้ ด้วยความเมตตาของพระเจ้า ดิฉันได้รับพลังใจในการจัดการกับสถานการณ์ของดิฉัน หลังจากที่อธิษฐานอย่างซื่อสัตย์ทุกวัน เมื่อดิฉันพบความสงบท่ามกลางอาการไม่สบายใจ ดิฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าพระเจ้ารักดิฉันมากเพียงใด ดิฉันเริ่มเข้าร่วมการนมัสการในวันอาทิตย์ การอ่านและศึกษาพระคัมภีร์กับเพื่อนๆ และเข้าร่วมคณะนักร้องประสานเสียงในคริสตจักรของเรา ตลอดหลายปีที่ผ่านมา พระเจ้าได้ตอบคำอธิษฐานของดิฉันมากมาย เมื่อมองย้อนกลับไปคำตอบเหล่านี้เป็นการอัศจรรย์อย่างแท้จริงในชีวิตของดิฉัน และพี่สาวของดิฉันก็เป็นเหมือนทูตสวรรค์ ผู้เปี่ยมด้วยความรักที่พระเจ้าส่งมาให้ดิฉัน การได้รู้จักพระเจ้าโดยเริ่มจากการอธิษฐานอย่างซื่อสัตย์นั้น ช่างวิเศษเหลือเกิน ข้อคิดสำหรับวันนี้ เมื่อพบกับความท้าทาย ข้าพเจ้าจะอธิษฐานต่อพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับบรรดาคนที่แนะนำข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้เข้าสนิทกับพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเปิดประตูเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายเคาะเรียกพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ